พี่เต้าเปิดดูดิว่าเสียยัง ตอนแรกมีชีวิตอยู่ใช่ไหมร้อง
ทางออกหน่อย
ป้าเป็นคนเห็นเหตุการณ์เหรอ
ไม่ลูกชายแต่ว่าบ้านเป็นคนเขาอยู่ในยกมาลูกชายยกมาแล้วก็อุ้มมาตรงนั้น
เกิดเหตุ ใช่ที่เอามาบนรถเลย
ไม่ได้
ไม่แต่นี่พาป้าไปไหนลูก
เปิด10
ไปโรงพยาบาลได้ไหม
ครับ เหมือนเดิมนะ
เจ็บนี่เขานี่ตัวไหน
10 10
มาเหมือนเดิม
น้อง เดินไม่ไหว
กดไปเลย ของเด็กมีไหมอันเล็กสุดอ่ะ
เข้าใจเลยเข้าใจ
อะไร
ของเราเวยอ่ะ
มันใหญ่ไปอ๋อนี่
ต้น
เข้าใจเลยเข้าใจ
โอ้ย282
จากโรงงานแล้วเปลี่ยนจากโรงงานแต่มาเดี๋ยวแต่ว่าให้เพียงเลยโรงงานไม่ได้เดี๋ยวก็ต้อง
ป้าเป็น
ลก
ลบ
ไม่ได้พี่เอาไปด้วย ปั๊มโบปั๊มไปพี่ผู้ออกรถเลย
ปิดประตู ไม่มีคนเห็นกันเราพูดได้เลยนะ
ไม่มีคนเห็นเหตุการณ์เลยเหรอคะ
ก่อนหน้าคือไม่มีเสียงร้องไม่มีชีวิตเลยใช่ไหม โอเคเป็นเลย
ไม่มีใครไปด้วยเหรอ
ไม่
ญาติสักคน
มียะ นี่ลงไปในไลน์พีออสได้ไหมวะ ลงไปเลย
15 2นะ
ลง35ไปเลย ปั๊มไปฟังเลย
ปั๊มเร็วๆเลยโบ1และ2และ3และ4และ5
คือตอนนั้น
8และ9และ10 11 12 13 14 15
เราว่าไง
พี่สอน
พี่สอน ว่า
ภาพลงในไลน์พีฮอได้ไหม
ภาพลงในไลน์ซีฮอสได้ไหม
หรือว่าส่งในไลน์เรา
หรือว่าส่งในไลน์เรา
แค่เริ่ม CPR กี่โมงเมื่อกี้
น่าจะได้มั้งในไลน์ดีฮอสอ่ะแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจไง
เริ่ม แค่เริ่ม CPR กี่โมงเมื่อกี้
แต่ถ้าพูดได้เดี๋ยวพี่ถาม
12:28 12:28
ตรงกลางดู
ตัด
ครับ พยาบาลว่าลงได้หาพยาบาลว่าลงได้
ตัดเดี๋ยวตัด
ครับ
พี่เต้ารูปนี้ลงได้ไหม รูปที่อยู่บนรถ
ลงได้